สวัสดีครับ สวัสดีวันอาทิตย์ที่ ห้า ธันวาคม สองห้าหกสี่ นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโจจิฟุตบอลขั้นเทพนะครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์บอลกันนะครับ คู่แรกแมนยูเจอกับคริสตัลพาเลซครับ คู่ต่อมาครับท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของนอริชครับ โมนาโกครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของเมตนะครับ นีซครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของสตาร์บุกนะครับ แล้วก็คู่สุดท้ายครับยูเว่พบกับเจนัวฮะ อืมหืมมาดูคู่แรกกันเลยครับ ของวันนี้นะฮะ อาทิตย์ที่ ห้า ธันวาคมนะครับ แมนยูเจอกับพาเลซนะครับ คู่นี้แมนยูก็ต่อ หนึ่ง ลูกนะครับ ราคาอ้างอิงจาก เอ ไอ เอ Sport นะครับ หนึ่ง ลูกได้ หนึ่งจุดเก้าหก นะฮะ ดูฟอร์มกันหน่อยครับ วันนี้แมนยูมาในโค้ชใหม่โค้ชลังนิกแล้วนะฮะ Head to Head ครับ นัดล่าสุดแมนยูบุกไปเสมอมานะครับ แล้วก็ในบ้านนะครับ แพ้ให้พาเลซคาบ้านมา หนึ่งสาม นะครับ ดูฟอร์มของแมนยูนัดล่าสุดกันครับ เนี่ยครับ ฟอร์มของแมนยูนะฮะ ก็ชนะอาร์เซนอลมา สามสอง นะครับ นัดนี้เป็นฝีมือของคาริกนะฮะ ดูฟอร์มพาเลซไม่ค่อยดีนะครับ หลังๆ แพ้มา สอง นัดติดนะครับ แพ้ให้กับวิลล่า แล้วก็แพ้ลีดมานะครับ ส่วนตัวผู้เล่นนะครับ แมนยูวันนี้จะไม่มีคาวานี่ ไม่มีป็อกบา วาลา ลุคชอเจ็บนะครับ ส่วนฝั่งพาเลซจะขาดเจมแม็กอาเธอร์นะครับ โจเอลวอร์ดโดนแบนนะครับ แล้วก็พวกโยอาคิม พวกนาธานนะครับ บาดเจ็บอยู่นะฮะ คู่นี้แมนยูต่อหนึ่งลูกนะครับ ผมมองว่าคู่นี้ อืม ผมว่าต่อแพงไปหน่อยนะ ผมว่าไปลุ้นที่สูงดีกว่านะครับ สูง สองจุดห้า แมนยู ผมว่าน่ามานะครับ ก็ในเว็บ เอ ไอ เอ ก็ได้น้ำ หนึ่งจุดเจ็ดหก เลยนะ คู่นี้ผมมองสูงนะครับ ผมว่าต่อแพงไปหน่อยนะ แมนยู ก็ก็คู่ต่อมาครับ สเปอร์ครับ เจอกับ นอริช ครับ ดูฟอร์มกันหน่อยฮะ Head to Head เสมอกันมานะครับ นัดล่าสุดใน เอฟ เอ คัพ นะครับ แล้วก็ในบ้านสเปอร์นี้ สเปอร์ชนะมา สองหนึ่ง นะฮะ โอ้ วันนี้ปี สองพันสิบห้า นะครับ นานไปเราไม่ต้องไปดูนะ ไม่ต้องเก็บมาคิดนะครับ มันนานไปนะฮะ แล้วก็เนี่ยครับ ฟอร์มของสเปอร์ล่าสุดบุก เอ้ย เปิดบ้านชนะเบรนท์ฟอร์ดนะครับ สองศูนย์ นะครับ ฟอร์มในบ้านก็ชนะมา สองสาม นัดติดนะครับ สเปอร์ ฟอร์มของนอริชครับ ก็ล่าสุดก็บุกไปเสมอนิวคาสเซิลมานะครับ นัดนั้นนิวคาสเซิลโดนใบแดงด้วยนะฮะ โดนนำไปก่อนแต่กลับมาตีเสมอได้นะครับ ฟอร์มเกมเยือนก็บุกไปชนะเบรนท์ฟอร์ดมาด้วยนะฮะเนี่ย ตัวผู้เล่นวันนี้ฝั่งสเปอร์ก็ดูจะพร้อมพอสมควรนะครับ ส่วนฝั่งของนอริชเนี่ยขาดกองกลางไปหลายคนเลยนะครับ แล้วก็กองหลังก็ขาดนะฮะ นัดนี้ครับดูราคาสเปอร์ สเปอร์ต่อลูกควบนะครับ อืม คู่นี้ผมก็มองว่าต่อแพงนะ ผมว่าลองดีกว่านะครับ ลองนอริช ที่ ลูกครึ่งนะครับ ลองลองนอริชที่ลูกครึ่งนะ ผมว่าสเปอร์ยิงไม่ขาด อาจจะชนะแค่ลูกเดียวนะฮะ นอริชเป็นทีมหนีตกชั้นด้วย วันนี้อาจจะต้องแบบมาเน้นเอาสักแต้มหน่อยนะครับ ด้วยโค้ชใหม่ด้วยเปลี่ยนโค้ชด้วยนะครับ นอริช แล้วก็ไปดูคู่ต่อไปกันครับ เป็นคู่ของโมนาโกนะครับ โมนาโกเจอกับเมสนะครับ โมนาโกเจอกับเมสนะฮะ อันดับสิบเก้านะครับ โมนาโกอยู่อันดับเก้านะครับ Head to Head คู่นี้ครับ โอ้โห โมนาโกชนะมาในบ้าน สี่ศูนย์ นะฮะ ล่าสุด แล้วก็ในบอลถ้วยเสมอ ศูนย์ศูนย์ นะครับ ฟอร์มของโมนาโกล่าสุดก็บุกไปชนะองเช่มา สามหนึ่ง นะฮะ ฟอร์มเม็ดล่าสุดคือแพ้คาบ้านให้กับมงปาเลเย่นะครับ หนึ่งสาม นะครับ ฟอร์มไม่ค่อยดีนะฮะ ฟอร์มเกมเยือนก็ไม่ค่อยดีนะ มีแพ้มีชนะมีเสมอ ก็มีชนะนิสมานะครับ ดูตารางคะแนนครับ ฝั่งโมนาโกเนี่ย โมนาโกมี ยี่สิบสาม แต้มนะฮะ ส่วนเม็ดมี สิบสอง แต้มอยู่อันดับ สิบเก้า เลยนะครับ คู่นี้เดี๋ยวไปดูตัวผู้เล่นกันหน่อย ตัวผู้เล่นวันนี้โมนาโกก็ดูพร้อมมากนะครับ ดูครับ ฝั่งเม็ดนี่ขาดไปหลายคนนะครับ อืม ผมว่าโมนาโกไหวนะ ผมว่าดูจากราคาก่อน โมนาโกต่อลูกควบน้ำ หนึ่งจุดแปด นะครับ ผมว่าต่อได้นะครับ โมนาโก ลุ้นได้นะฮะ ลุ้นเม็ดสองกับโมนาโกได้นะครับ แล้วก็คู่ต่อไปครับ นิสเจอกับสตาร์บุกนะฮะ ล่าสุดเจอกันครับ โอ้โห เป็นสตาร์บุกบุกมาชนะนะครับ สองศูนย์ นะครับ โอ้โห บ้านใครคนนั้นโดนนะฮะ แล้วปีที่แล้วนิสก็บุกไปชนะสตาร์บุกมานะครับ ฟอร์มของนิสในบ้านนะครับ ฟอร์มของเจ้าบ้านหน่อยครับ โอ้โห บุกไปไปเสมอปารีสมา ศูนย์ศูนย์ นะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้แพ้ให้กับเม็ดคาบ้านนะครับ สตาร์บุกครับ โอ้โห ล่าสุดเปิดบ้านชนะบอกโด ห้าสอง ฟอร์มโหดมากฮะ แต่ฟอร์มเกมเยือนไม่ค่อยดีนะ สตาร์บุก คู่นี้ผมมองว่า ทางนิสน่าจะไหวนะครับ ลองผมว่าต่อได้นะ ต่อไม่เยอะด้วยต่อครึ่งลูกเอง นะครับ ครึ่งลูกนิดนะครับ ผมว่าต่อได้นะครับ น้ำ หนึ่งจุดแปดหก นะครับ อ้างอิงจากเว็บ เอ ไอ เอ นะครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งครับคู่สุดท้ายที่เราจะดูกันวันนี้นะครับ วิเคราะห์กันวันนี้ ยูเว่ครับเจอกับเจนัวฮะ ล่าสุดยูเว่ก็ชนะมา สามหนึ่ง นะครับ อืม head to head ดูดีนะครับ เวลาเจอกับเจนัวนะ ล่าสุดยูเว่ก็บุกไปชนะ ซาเลตินิตาน่ามาด้วยนะครับ ก็เจนัวนี่แพ้คาบ้านให้กับมิลานมานะ ศูนย์สาม เลยนะครับ ฟอร์มไม่ชนะใครมาหลายนัดแล้วนะครับเนี่ยดูเจนัว ฟอร์มไม่ดีเลยนะครับปีนี้ ผมว่า ยูเว่เล่นได้นะวันนี้ ดูราคากัน ยูเว่ต่อลูกครึ่งน้ำ หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง นะครับ ถ้าลูกควบ ลูกครึ่งควบสองได้ หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง นะฮะ อ้างอิงจาก เอ ไอ เอ Sport นะครับ ยูเว่ผมว่าเล่นได้ครับ ลูกลูกครึ่งควบสองได้เลย รอ สองเม็ดสามเม็ดได้เลยนะครับ ถ้าวันนี้จบกันคมๆนะ สรุปกันครับวันนี้ ที่ให้ไปก็มี ต่อยูเว่ ต่อโมนาโกนะครับ ลูกควบ ต่อนีซนะครับ ครึ่งลูกนะครับ แล้วก็สเปอร์ สเปอร์ผมว่ายิงไม่ขาดนะ ให้ลองนะครับ ลองนอริช ลูกครึ่งนะครับ แล้วก็ แมนยูให้สูง สองจุดห้า นะครับ ผมว่าน่าจะออกสูงนะครับ วันนี้ก็ ห้า คู่ นี้นะครับ สรุปให้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ แล้วก็ กดกระดิ่งไว้นะครับ ให้ช่องโจจิฟุตบอลขั้นเทพด้วยนะครับ ใครอยากเข้ากลุ่มไลน์ทีเด็ด วี ไอ พี นะครับ สามารถเข้ากลุ่มไลน์ได้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ เข้ามาเอาทีเด็ดกันได้ฟรีๆ ลิงก์เข้ากลุ่มไลน์อยู่ใน description ครับ สวัสดีครับ